สวัสดีครับ อยู่กันใน PG อีกแล้วนะ อยู่กันในเกมตำนานนะครับผม เกมสาวถ้ำนะครับผมนะ ในทุนที่ 1,200 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมากดหมุนมือดูสักนิดนึงนะครับนะ ลองอย่างเชิงตามสูตรของเรานะครับนะ ลองไล่ๆดูครับ แล้วเดี๋ยวผมจะซื้อที่ไม้เดียวเลยนะครับนะ จัดว่าแจ่มในไม้เดียวกันไปเลย โอเคนะครับผม จัดไปครับ ขอคนหนึ่งและหนึ่งติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ใครสนใจอยากจะตามมาลิงก์มีแปะติดเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ใต้ description นะครับ bet 20 ครับ ไม้นี้ราคา 1,000 บาท จัดมา งามๆสักทีหนึ่งสิ งามเหมือนดากเธอเลยนะสาวถ้ำจัดมา สวยหูยหน้าสีแดง เอาหวานเจี๊ยบครับผมจบเลยครับอย่างนี้ หน้าแดงเข้าแบบนี้ 3,800 ไปหนึ่งที ของดียังมีอยู่ครับผมสาวถ้ำยังมีอยู่ฮะ จัดให้งามๆปันดากสาวถ้ำเลย เรียบร้อยครับ ไม้เดียวเลิกยังมีอยู่จริงครับสำหรับสาวถ้ำกำลังแจกรีบตามมาตามมาโดนกันได้เลยนะครับนะ ก็ไม้เดียวนะครับ ขออนุญาตหลีกลี่หนีห่างนะครับผม โอเค ใครชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย ใครสนใจอยากเล่นตามก็มีแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ